สวัสดีครับพี่น้องทำไมถึงมาออกกำลังกายครับเนี่ย
เพราะว่าถ้าเราไม่ออก ใครจะมาออกแทนเราอะใช่ไหม
แล้วทำไมพี่น้องถึงเลือกมาออกกำลังกายที่นี่ล่ะครับ
ก็เพราะว่าที่เนี่ยอยู่ใกล้บ้านแล้วคลาสดีๆเยอะบางวันไม่ได้ train ก็มาเข้าคลาส
บรรยากาศดีโล่งปลอดโปร่งแล้วก็สะอาด
ทั้งโซน free weight weight training แล้วก็มีลานกิจกรรมให้สามารถออกกำลังกายได้หลายรูปแบบ
ฟิตเนสมีอุปกรณ์ให้เลือกเล่นค่อนข้างเยอะครับตอบโจทย์ ในทุกสัดส่วนของร่างกาย แล้วก็รวมถึงที่จอดรถด้วยครับ
แอร์เย็นค่ะแล้วก็ เล่นเยอะซาวน่าก็สนุก
ชอบอย่างหนึ่งมากที่สุดเลยก็คือห้องน้ำนะครับ มีบริการผ้าเช็ดตัวครับ
มาออกวันเดียวนะจะได้หุ่นแบบเนี้ยมาดูสิ
แน่
ใช้เงินที่ฟิตเนสดีกว่าใช้ที่โรงพยาบาลที่ว่างั้นนะคนว่าจริงไหมล่ะคะสรุปว่าดีทุกวันก็ประทับใจที่นี่ก็มาที่เนี่ยค่ะ โฮมฟิตเนส